AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะ เปิดมาวันนี้ก็มีเรื่องให้ว้าวเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าผลสำรวจล่าสุดเนี่ย บอกว่ามีคนญี่ปุ่นแค่ 26.7%เท่านั้นเองที่เคยลองใช้ Generative AI
26.7%
ใช่ค่ะ ถึงจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะคะ ตอนนั้นแค่ 9.1%เอง แต่พอไปเทียบกับจีนนี่ 81.2%หรืออเมริกา 68.8 นี่คือตามหลังแบบห่างเยอะเลยค่ะ
โหจริงเหรอครับเนี่ย ตัวเลขนี่ข้อมูลมาจากไหนครับ
อันนี้มาจาก NHK World Japan โดยตรงเลยค่ะ แหล่งข่าวใหญ่ของญี่ปุ่นเขาเองเลยนะ
แปลกจังเลยครับ ญี่ปุ่นเนี่ย ภาพจำคือแบบประเทศเทคโนโลยีล้ำๆ หุ่นยนต์นี่เต็มโรงงานไปหมด ทำไมมาตกขบวน Gen AI ซะงั้นล่ะครับ หรือว่าภาคธุรกิจเขาก็เป็นเหมือนกัน
ก็น่าคิดนะคะ มีผลสำรวจของ Nikkei Research ล่าสุดเลยกรกฎาคม 67 เนี่ย เขาบอกว่าบริษัทญี่ปุ่นเกือบเกือบ 25%เริ่มใช้ AI แล้วนะคะ
อืม
ก็มีใช้อยู่บ้าง
ใช่ครับ
แล้วก็อีก 35%กำลังวางแผน แต่ที่ชวนเหวอนิดหน่อยคือมากกว่า 40%ไม่มีแผนจะใช้เลย
โห 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มีแผนเลยเหรอครับ
ไม่มีแผนเลยค่ะ ซึ่งมันก็ไปตรงกับรายงานของรัฐบาลเขาอีกนะที่ว่ามีแค่49.7%ของบริษัทที่วางแผนใช้ Gen AI เทียบกับจีนกับสหรัฐนี่คือ คนละเรื่องเลยเขาเกิน 80% up ไปแล้ว
โอ้โห ต่างกันเยอะมากจริง ๆ แล้วเรื่องเงินลงทุนล่ะครับ เขากล้าทุ่มเหมือนที่อื่นไหมครับ
อันนี้ก็น่าห่วงเหมือนกันค่ะ ปีนี้เนี่ยบริษัทญี่ปุ่นวางแผนลงทุนใน Gen AI เฉลี่ยแค่ประมาณ 840 ล้านบาทเองค่ะ
840 ล้าน
ใช่ค่ะ เทียบกับค่าเฉลี่ยทั่วโลกที่ประมาณ 1.7 พันล้านบาทนี่คือน้อยกว่าครึ่งเลยนะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้โดยดูข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ทั้ง Cognizant NHK TechSource InfoQuest แล้วก็มีมุมมองจากใน Reddit ด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่าอะไรมันเป็นเบรกที่ทำให้ญี่ปุ่นยังเหยียบคันเร่ง Gen AI ได้ไม่เต็มที่ขนาดนี้
ได้เลยค่ะ เริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
เอาอุปสรรคหลักๆก่อนเลยครับ ที่เขาพูดถึงกันเยอะๆ มีอยู่ 5 ข้อใหญ่ ๆ เลย ข้อแรกที่แบบหนักสุดเลยนะ คือขาดแคลนบุคลากรอย่างหนักครับ
ขาดคน
ใช่ครับ ขาดวิศวกรซอฟต์แวร์ผู้เชี่ยวชาญ AI คือต้องการเยอะมากๆ เขาคาดการณ์กันว่าปี 2030 เนี่ย จะขาดเกือบ 800,000 คนเลยนะครับ
โห 800,000 เยอะมากเลยนะคะนั่น
เยอะมากครับ แล้วยังเจอกำแพงเรื่องภาษา วัฒนธรรมการทำงาน ที่ทำให้การดึงคนเก่งๆ จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย มันไม่ง่ายเท่าไหร่
อื ปัญหาคลาสสิกเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วข้อต่อไปล่ะคะ เกี่ยวกับตัวบริษัทเองหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ข้อ 2 คือเรื่องโมเดลธุรกิจที่ไม่ค่อยยืดหยุ่น คือถึงแม้ว่ากระบวนการทำงานภายในเขาอาจจะปรับได้นะ แต่พอจะให้ปรับเปลี่ยนแก่นของธุรกิจตัวเองจริง ๆ เนี่ย บริษัทใหญ่ ๆ หลายแห่งเขากังวล กลัวว่าจะปรับไม่ทันความเร็วของ AI ที่มันเร็วมากจริง ๆ ครับตอนนี้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนแบบเทคโนโลยีมันไปเร็วจนตั้งหลักไม่ทันอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ และพอคนทั่วไปยังใช้น้อยมากๆ อย่างที่บอกตอนต้น อันนี้ก็เป็นอุปสรรคด้วยเหมือนกัน
นั่นคือข้อ 3 ประชาชนยังลังเลสินะคะ
ใช่ครับ ตัวเลข 26.7%นั่นแหละ ชัดเจนเลย คนญี่ปุ่นยังมีความกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัย แล้วก็ความน่าเชื่อถือของ AI คือยังไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยทั่วโลกแล้วเนี่ย ความเชื่อมั่นของคนญี่ปุ่นถือว่าต่ำกว่าพอสมควรเลยครับ
แล้วเรื่องพื้นฐานทางเทคโนโลยีล่ะคะ มีปัญหาอะไรไหม พวกคอมพิวเตอร์แรงๆ หรือเรื่องข้อมูลอะไรแบบนี้
มีส่วนครับ อันนั้นเป็นข้อ 4 คือข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีและข้อมูล บริษัทเอกชนส่วนใหญ่เขายังไม่มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แรงพอสำหรับ train LLM ใหญ่ ๆ เป็นของตัวเอง
อ๋อ ต้องพึ่งภาครัฐ
ใช่ครับ ต้องพึ่งเครื่องฟุกากุ ซึ่งเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์หลักของรัฐบาลเขา แล้วก็ยังมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอยู่บ้าง ถึงแม้จะมองว่าคุณภาพข้อมูลโดยรวมที่มีอยู่มันก็ดีนะครับ
ฟังดูมีเหตุผลทางเทคนิคนะคะ แต่เหมือนได้ยินมาว่ามีเรื่องวัฒนธรรมมาเกี่ยวด้วยหรือเปล่าคะ
ชัดเจนเลยครับ ข้อ 5 ปัจจัยด้านวัฒนธรรม อันนี้สำคัญเลย ญี่ปุ่นเขามีวัฒนธรรมโมโนซุคุริที่แข็งแกร่งมาก คือเน้นการผลิตฮาร์ดแวร์ที่สมบูรณ์แบบมาก
จิตวิญญาณการผลิต
ๆ ใช่ครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้โฟกัสเรื่องซอฟต์แวร์น้อยกว่า บวกกับนิสัยที่ค่อนข้างระมัดระวังกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ระบบอาวุโสในองค์กรอีก ที่อาจจะไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ๆ ที่มีskill ด้านเทคนิคได้โชว์ของเต็มที่ แล้วก็ลึกๆแล้วก็ยังมีความต้านทานการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างครับ เหมือนสร้างรถยนต์ที่เนียบมาก แต่ยังลังเลที่จะใส่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเข้าไป อะไรทำนองนั้นครับ
โอ้โห ฟังดูมีแต่กำแพงเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย แล้วแบบนี้มันไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือว่าโอกาสให้ญี่ปุ่นเขาพลิกเกมได้เลยเหรอคะ
เอาน่าอย่าเพิ่งหมดหวังครับ <laughs> หัวเราะเบาๆ ถึงจะออกตัวช้าไปหน่อย แต่เขาก็มีแรงส่ง มีโอกาสรออยู่เหมือนกันนะครับ
จริงเหรอคะ เช่นอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยคือความต้องการ automation สูงอยู่แล้ว ญี่ปุ่นเขาคุ้นเคยกับการใช้ระบบอัตโนมัติ โดยเฉพาะหุ่นยนต์ในโรงงานมานานมากแล้ว เพื่อแก้ปัญหาขาดแรงงาน สังคมสูงวัย อันนี้เป็นฐานที่ดีมากๆเลยครับ ในการต่อยอดไปสู่ AI
อ๋อ จริงด้วยค่ะ เรื่องหุ่นยนต์นี่เขาเป็นเจ้าพ่ออยู่แล้ว แล้วรัฐบาลล่ะคะ เขาว่าไงบ้าง
เนี่ยแหละครับ แรงส่งสำคัญเลย ข้อ 2 รัฐบาลสนับสนุนสุดตัว ออกนโยบายส่งเสริมเต็มที่เลยครับ กฎระเบียบเรื่อง AI ก็ไม่ได้เข้มงวดเท่าบางประเทศนะ แถมทุ่มงบลงทุนมหาศาลอย่างไปร่วมมือกับ NVIDIA นี่ก็ราวๆ 2.7 หมื่นล้านบาท อุดหนุนสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพิ่มอีกราว 1.56 พันล้านบาท มีแผนฝึกอบรมทักษะดิจิทัลให้คนเป็นแสนๆเลยนะครับ แล้วก็มียุทธศาสตร์ AI แห่งชาติชัดเจน
โอ้โห รัฐบาลนี่เอาจริงเลยนะคะ แล้วพวกโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆล่ะคะ อย่างคลาวด์อะไรพวกนี้
กำลังมาแรงเลยครับ ข้อ 3 คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ มีข่าวลงทุนด้านคลาวด์ครั้งใหญ่เลย อย่าง AWS ก็ประกาศลงทุนเพิ่มอีกตั้ง 5.2 แสนล้านบาท
โห เยอะมาก
ใช่ครับ หรืออย่าง NTT ก็ทุ่มเป็นล้านล้านบาทเลยนะ ประมาณ 1.84 ล้านล้านบาทสำหรับ Data Center และ AI แล้วก็มีแผนสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพิ่มอีก เรียกว่าปูพรมรอเลยครับ
อืม ฟังดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วบริษัทใหญ่ ๆ ที่พอจะเป็นหัวหอกนำได้เนี่ย เขาเริ่มขยับกันบ้างหรือยังคะ
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วข้อ 4 บริษัทใหญ่เริ่มเคลื่อนทัพ อย่าง SoftBank นี่จับมือกับ OpenAI ตั้งบริษัทร่วมทุนในญี่ปุ่นเลยนะ NTT ก็พัฒนา LLM ของตัวเอง ส่วนบริษัทอย่าง Panasonic Toyota Takeda ก็เริ่มเอา AI ไปปรับใช้ในธุรกิจแล้วครับ ในรูปแบบต่างๆกันไป
น่าสนใจค่ะ แล้วเป้าหมายหลักๆ ที่เขามองจากการใช้ AI เนี่ย คืออะไรคะ ลดต้นทุนเหมือนเดิมๆ หรือเปล่า
จุดนี้น่าสนใจครับข้อ 5 เป้าหมายเน้นการเติบโตมากกว่าแค่ลดต้นทุน คือถึง AI มันจะช่วยเรื่อง productivity ได้แน่ ๆ อยู่แล้ว แต่บริษัทญี่ปุ่นที่เริ่มใช้เนี่ย ส่วนใหญ่มองไปไกลกว่านั้นครับ คือต้องการเพิ่มรายได้ สร้างแหล่งรายได้ใหม่ ๆ แล้วก็พัฒนาสินค้าบริการใหม่ ๆ ด้วย AI มากกว่าครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมทั้งความท้าทายแล้วก็โอกาสที่รออยู่แล้วนะคะ
สรุปสั้นๆก็คือ ญี่ปุ่นตอนนี้เหมือนยืนอยู่บนทางแยกสำคัญเลยครับ มีทั้งแรงเฉื่อยจากวัฒนธรรมเดิมๆที่ต้องปรับตัว แต่ก็มีแรงผลักดันมหาศาลทั้งจากภาครัฐ แล้วก็เอกชนรายใหญ่ที่ตื่นตัวแล้ว แต่โจทย์ใหญ่เร่งด่วนที่ต้องปลดล็อกให้ได้จริง ๆ เลยเนี่ย ก็คือเรื่องการสร้างและดึงดูดบุคลากรที่มีทักษะด้านนี้นี่แหละครับ
น่าติดตามชนิดที่ว่าห้ามกระพริบตาเลยนะคะ ว่าดินแดนอาทิตย์อุทัยที่เคยเป็นผู้นำเทคโนโลยีสุดล้ำเนี่ย จะสามารถเร่งเครื่องกระโดดขึ้นขบวนรถไฟ Generative AI ที่กำลังวิ่งฉิวไปทั่วโลกได้ทันเวลาหรือเปล่านะคะ
ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับงานนี้
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พบกับการเจาะลึกประเด็น AI รอบโลกธุรกิจตอนต่อไป 7 โมงเช้าทุกวัน สวัสดีค่ะ
AI Podcast. Worldwide.